สวัสดีท่านผู้ชม สบายดีสบายดีรอบดึกพี่น้องจ๋าตอนนี้สองทุ่มแล้ว หลังจากที่กินข้าวแลงแล้วพี่น้อง ตอนแรกก็ว่าบ่ค่อยหนาวเด้พอดึกๆมาก็เริ่มอากาศเริ่มเย็นเนาะดีแต่บ่ค่อยลมแห้งคือมื้อก่อนมื้อนี้ก็กลางเว้นก็บ่ได้ลมเนาะแต่ว่ากลางคืนก็ลมน้อยๆเขาพากันไปผิงไฟอยู่พุ่นว่าสิเอามันไปหมกเบิ่งแหน่มันแก้วหรือว่ามันเทศนั่นเองจักพากันได้หยังกินหยังดอกพากันไปพิงไฟอยู่พุ่นเบิดแท้จริงมื้อนี้นะเดือนแจ้งเด้พี่น้อง แต่ว่ามันบ่แม่นพระจันทร์เต็มดวงเนาะมันเป็นอ่าพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว เริ่มเดือนแจ้งแล้ว บรรยากาศสองทุ่มเงียบสงัดก็เดียวพากันไปไสเบิดคอยละเอิ้นหาอยู่มาแล้วพากันบ้านพากันพิงไพ่เสย
พิงไฟ
เอามาปิกนิกอิหยังยายบุญ
พิงไฟ พิงไฟหนาวจ้า
เอาหมกมันบ่
หมกมัน
เพราะว่าสิเอามันไม่หมกพากันหมกมัน
หมกมันจ้า
เด็ด ถูกแล้ว
มันแกะ
สุกเลยดิ
ปีนี้มะขามยังบ่ทันสุกเนาะ
กินกิน สบายดีเด้อจ้าเด้อพญาสร้างเราหมกเลย
หมกในมะขามได้มันคอยก็เอามา
กินไหมเจ้าหนึ่งมันน่ะหมกมัน
มันมื้อนั้นคอยซื้อมาสองโลคอยซื้อมาโลละสี่สิบห้าบาท
แพงเนาะมัน
แพงคอยซื้อมามีมันม่วงมันไข่มันเหลืองนั่นล่ะ
บัดยามเฮาขายน่ะน่าจะไปซื้อแต่โลละเก้าบาท
แล้วเพราะว่าสิกิน มาหาบ่เห็นเอาผู้ใดเอาไปใส่ขึ้นวันหนึ่งก็บ่เห็นมาแล้วมาถามคุณยายว่ามันนั่นนี่ไปใส่คุณยายแล้วไปแบ่งให้หมู่เราเบิดแล้วว่ะเออคนเลยว่าให้คอยอุตส่าห์แบบว่าอากาศหนาวแบบว่าซื้อมาว่าสิเอามาหมกกินมาหมกไฟคอยซื้อมาสองโล
เอออย่าลืม
ตั้งเก้าสิบบาท
นายทดินจะย่างโย
เบิดแล้ว
แม่ลินถามเราอยากโปแม่ลินถามยายดอน
พากันเฮ็ดหยังอยู่เทิงนะ
แต่ของเราแต่ของเรายังบ่ออกเลยมันอ่ะ
เตรียมของไปขาย
บ่ออกแต่หน่วยทดินเก่านะบ่ได้ออกของเฮาผู้ออกนะผู้เอาอันของยายมาอยู่ให้อันเด้ผู้ซื้อน้ำลาวนะ
กลางออกกลาง
อืม
ออกอันนั้นออกแล้วจูนั้นยังบ่เห็นออกอยู่จูเก่าเอาไว้แต่ยามแลง
เอาของเจ้าน่ะออกแล้ว โอเค
หืม
พระเจ้าออกแล้วถั่วดิน
ปลอไปเลยเลย
เออ
น้องคนจะออกมันบ่เลยบอกบ่จักแล้ว
ก็สิออกอยู่ บ่คันยังไม่ออกไว้เราต้องแช่ก่อนอบมื้อหนึ่ง
นั่นแหละจะรุ่นนะ
แล้วพอเขาไปปลูกแล้วมันออกงอกโลด
มันเบ่งเนาะ
อันนี้แบบในแห้งๆเป็นเน็บแล้วบัดนี้กลัวมันสิซุ่มกลัวในมันสิเบ่งกลัวมันสิแบบ ออกงอกมันใช้เวลาคือมันข้าวโพดคือกัน
เออ นะ
ข้าวโพดนี่คันเฮาอบแล้วมันถ้าอบมื้อสองมื้อแล้วมันอยากออกหน่อแล้ว ถ้าอบสามสี่มื้อมันสิออกหน่อยาวแม่นบ่
เคยเฮ็ดเคยเฮ็ดอยู่กับบ่เฮ็ด
บัดนี้ในมันแห้งแล้วไปปลูกแล้วกลัวมันสิแบบ
ดินผัดดินผัดดินบ่แห้งดินหมดดินมัน
เนื้อมันสิตึงกว่ามันสิออกบัดนี้มันก็ใช้เวลาเป็นอาทิตย์
ดินแห้ง เออ
ของห้องเขาก็
อาทิตย์หนึงแล้วเด้ปลูกดินมายังบ่หากับ
เขาจะทำมันออกไว้ตรงแซ่อบ
ปลอไปเลยนั่นน่ะ
อันนี้ปลูกแล้วให้เนี่ย
ของห้องแห่งปลูกก่อนเจ้าละ
บ่ให้นี่ปลูกแล้ว
เนี่ยของข้าวโพดนะ
อบไปแล้ว
อบละ
บ่ต้องให้มันออกหน่อยาวแบบอบ
น้ำแตกแล้ว
กำลังแบบปลอล่ะ
ไปปลูกแล้ว
เอาไปเน็บรถ
บ่ว่าปลูกออกงามพอน้ำกระโพดมันก่อนน้ำมึงดิ
ในนะค่อยอบไว้ผมจะออกนอกกันยายจักยังมีเวลาปลูกมันนี่ก็ไปเบิดมือ
ออกนะ เบิ่งออกปลูก
ในในจอกคันใด
นั่นออก
คอยบอกให้ตัดอันป่ายมันอัน ในหมกบวบไปตัดป่ายเขาไปตัดอยู่ตัดอยู่เหงามัน
เราตัดเหงา อ่ะตัดเหงา
คันหากมันออกมามันก็ตายแล้ว
เคยว่าอยู่เราห้อง ห้องกี้ให้ตัดในนี่เพิ่นว่า
บอตัวแรกนั้นเราตัดป่ายอยู่เขาบอกตัดป่ายอันทั้งป่ายมันเลยอย่าปักตัด
อืม
มึงอยู่เบิ่งน้ำเราฮะ
กกมัน แล้วก็ตัดเมื่อนั้นเราตัดป่ายมันอยู่
บอกแล้วเราก็ตัดคือเก่า
บัดกลางคืนแล้วก็มาตัด
เช่นถ้าว่าเจ้าจะเฮ็ด
ตัดกกมัน
เจ้าจะเฮ็ดยายนี่
แล้วพอค่อยมาแส่ค่อยเอา แล้วมันคือมาตัดกกมันออกแบบนี้
อืม
มันก็หักออกมามันก็ตายแล้ววะ
เพิ่นเมื่อกี้ให้ตัดในนี่เพิ่นว่า ยังเทียงข่อยอยู่ไหนข่อยว่ามันบ่แม่น
ค่อยมาแส่ค่อยจังหู้
เหงามันนี่เขาไปตัดตัดมองมันแตกนอกแล้วมันนอกมันออก มองมันสิเกิดนอนนอมันขาดแล้วมันสิเกิด
มันก็บ่เกิดเลย
มันบ่ตัดปลาย
มาน้ำเต้าค่อยออกหน่อเนี่ยปลอไปแล เวลามันแห้งนะหดหดทั้งที่มันแห้งแล้วบ่ต้องหดหลายหดจอกจอกจอกไป
คนพร้อมชุม
เออพอให้ลุ่มนะมันยังยังจากซุ่มอยู่มันแห้งหน่อยเดียว บ่ต้องหดหลายเพราะมันยังบ่ทันอันนั้น
ให้ลุงเขาไปที่ทำปลูกมันจะเหยาะบอกมันแม่มันจะ
กินข้าวแล้วเพิ่นมานั่งกันจี้มันพี่น้อง
กินมาแซ่บๆป้าบ่เจอบ่กิน
แข็งเนี่ย
แซ่บไปหวานก็หวานอืมหวาน
มันหวานอยู่บ่เนี่ย มื้อน่ะค่อยซื้อมาน่ะ ยายละปิ้งหัวหนึ่งในเต่านั่นซีเบิ่งน่ะหวานอยู่ บ่แล้วปัญหาเพิ่นบ่เห็น ถามเพราะว่าไปแบ่งหมู่เพิ่นล่ะ
อืมห่อน้ำยาย
ซื้อหยังมาให้น่ะเจ้าของแทบสิบ่ได้กินพี่น้องบ่มีซื้อขนมมาให้
อืมแล้วก็ไปปั่นเขา
ทีละถุงสองถุงถุงใหญ่ๆอ่ะถุงละร้อยกว่า
อืม
ถุงละร้อยห้าสิบพุ่นน่ะ มาน่ะ ผู้นั้นมาผู้นี้มาแล้วก็แบ่งให้
มันมีนั่นเด้ในตู้เย็นนะ
แบ่งให้
แล้วเนี่ยว่าเราให้เอาไปงานบุญ เอาไปเบิดบ่ว่าเจ้าจะเอาไปนี่ได้ไปเบิดผู้อยู่ก็บ่ได้กินนะผู้อยู่ก็ยังบ่ทันได้กินอยู่
คันอิหยังหลายๆเนี่ยเขาซื้อมาหลายๆอ่ะแล้วไปแบ่งหมู่เบิด
<laughs> ไปเบิด ผู้อยู่ในเฮือนยังบ่ทันได้กินครับ มันเอาไปเบิด
มันน่ะนะคอยซื้อมายังบ่ทันได้กินจักหัว พอเห็นแล้วปิ้งหัวเดียวในเตานั่นเดี๋ยวก็หักกินครึ่งนึงมันหวานอยู่
ฮะ
แล้วว่าสิมกของซื้อมาว่ามันมกเนาะ มาถามเอาหาบ่เห็นอยากมกไปถามเราเราแบ่งให้เขาเบิดเลยได้หรอวะ
ไม่บ่ได้กิน
เออบ่ได้กิน
เอาละ
อันเนี้ยเบาเอื้อเอามา
เอาป้า
เอฟ ซี มันซื้อให้นะวะ
สุดเอาป้านะคะมาสิ
ชุกกันดิ
เลยมัน
เออมันอ่ะนะมันมันผุอยู่มันสีขาวนะ
โหมกอีกเว้ยนะ
เนี่ย
คนหนึ่งมันเอาเขาไปซิมแล้วเอาลงวัดมื้อเช้า
หวานก็หวาน
อืม
มันหวาน
แต่มื้อนี้นะว่าบ่ลมหนาวแต่อากาศก็เย็นๆอยู่พี่น้อง แต่บ่ถึงกับว่าหนาวเกินเนาะ มีมื้อนี้แหละบ่ลมแต่เก่าลมแต่ละมื้อบึมๆ
อืม มันร้อนแล้ว มันเย็น
เขาว่าฝนยังสิมาอยู่บ่
อืมเขาบอกนะ
มีนะ
มันบ่ฮ้อนเฮาหรอ
อืม น้ำจะบุญพาที่ห้างเลย
มื้ออื่นได้มื้อแรก
อืมเริ่มมื้ออื่น
บ่ปวดดอก
เดี๋ยวนี้บ่ค่อยเป็นกระแส
อืม
หมด
บ่เห็นบ่บ้านเฮาปีแล้วมีไผไปได้
อืม
ไปไปแล้วคนมาลาย
งานพระธาตุอีหางสวรรณเขต
เออสิจะเนี่ยเออให้ให้เขา
ทุกคนยังบ่ได้ไปไปปีนะครับจะอิหยัง งานเขาเจ้าเก็บค่าที่แพง คนขายก็บ่คึกคืนคนซื้อก็บ่คึกคืน
หาคือได้จ้อย
ของก็กลายเป็นแพง งานประจำปีพระธาตุอีหางสวรรณเขต เขาเจ้าสามหมื่นเนาะ
อืม
แต่คนขายเป็นอาทิตย์แล้ว
อืม
มื้อน่ะเปิดงานมื้อแรก ไปเว้าเถอะ รถก็ติด
มันบ่สุก
ค่าจอดรถค่าติดบัตร
มุเข้าไป
เบิดเป็น
ปิ่นคนไทย
ผ่าพันทาง
ร้อยสองร้อยแล้ว
ขางรถ
บัดนี้ของในงานก็แพงอีกเพราะว่า ค่าเช่าที่เขาเจ้าน่ะแพง
กินมาฮะนะก็ถัก
คนประมูลมาแพง
ของขี้เถ้าขนมเย็นทำบุเขียอยู่ใน
ได้ยังกินแรงยายรุ่น
แกง แกงหมูสามชั้น
แกงกับผักกาดชอบบ่
อันซุ่มผู้เตรียมของอันไปขายมื้อยังบ่แล้วอยู่
ใช้ผักซีใช้ผักอันที่บัว
ยายน่ะไปนอนอยู่เฮือนงานเขาจะเอามืออื่นไปไปเฮือนงานจ้ะ
แกงละ
ไปโมบบุญเขา
บุรุษเมื่อแต่ละ
เวียค่ะ
ไปซอยเวียกเขาอีก
ไปซั่นนั่นเนาะ
ไปจะเช้าเฮ้ย
ใช่จะบ่มีเพลนี่จะพันเนาะ
อืม
มื้ออื่นน่ะ
ยอแต่คน
พอเพิ่นก็มีงานหม่องอื่นเพิ่นไปงานหม่องอื่นมีแต่มื้อฮื้อถ่าถวายทานเนาะ
อืม เออตักบาตรเพื่อจบ
ถ่า ยังเสร็จจบ
เขาเมื่ออื่นตอนแรกเพิ่นก็มาเก็บดูให้
เขาเฮ็ดหยังนั่นน้ำพือนะ
ผมดำสุด
จ้ะ
ชนใต้บ่
เฮ็ดสังฆทานหยังไปจ้ะ
เออ
ช่วงนี้ก็มีแต่งานกับงานพี่น้องทั้งงานศพ
นี่ก็แล้วแต่ศรัทธาพี่
งานแจกข้าวงานบุญ
ใครคือพวกเราทิ้งไปตอนเช้าเขาบอกเขาแต่ตอนเพลกับยามมื้อเช้านะเขาพอเด้
มื้อนี้บ่มีก็ไปงานบวชมา
อืม
แล้วแต่ศรัทธาค่ะเขาก็บอกไว้
งานบวชอันพ่อสาวบุกมันเนี่ย ไว้ได้แหละ
เอ้าคือว่าระบวชมาตะกี้บ่แม่นติ
บวชแต่เขาบวชเป็นญาทานบัดนี้
โอ้
เออเลื่อนชั้นเลื่อนตำแหน่งขึ้น
เขาเลือกตำแหน่งคือต้องบวชใหม่
เออกันแล้ว
เออ
เขาจัดงานบวชใหม่
เขาก็เฮ็ดไม่เลย
เคยบวชอยู่ไสน่ะ
ปีปีแล้วอยู่บ้านลาว
บ้านเลยเฮ้ย
บ้านอิหยังวะ
ทางโรงเรียนพระลานพวก
เฮ้อบริฮอด
น้องบัวตะนอน
โดยเซโนขึ้นนี่ เซโนขึ้นไปเนี่ยบ้าน ค่ำๆอย่างอย่างแหละ
คำแหนบ่
บดงคำดงหัวคำดงน้อยหัวคำ
อืม
ตรงนั้นว่ามันว่าเนาะเจโน
อันมันเลยเซโนไป
กด
บ่ไก่ไก่เติบอยู่
มันจะฮอดโรงเรียนพระลานบ่เนาะ
ออกไป
แต่มันบ่ได้ฮอดพูด มันอยู่กลางประมาณอยู่กลาง
อืม
จากบ้านยังลืมละค่ำๆเนาะบ้านเกิดเราอยู่พุ่นเลย
คันบวชเป็นจั่วก่อนจะเป็นยาคู่ประกาศอนามัยอีก
ปีแล้วบวชแล้วทุกคนก็ไป มันสองสามปีที่แล้ว ปีนี้แล้วบวช
โอ้เราตัดสินใจได้เนาะเนาะ
ก็ไป บวชเป็นญาทานนะ
โอ้
ไม่ทราบนะ
อยากคือเราไปจัดงานเลยงานเลยค่ะ
เนาะ
เขา
แค่จะเขี่ยวออกมาในมะขามนะ
เขาจะไปจัดงาน
อยู่แถวนี้แล้วนี่
ไปกับไปผู้
บักลายอย่างนี้มันไปใช้เบิด
มันได้อย่างไรละคะ
ไป เหมือนมันหมา
ให้แน่ให้แน่ อันนี้งงค่ะ
ชมขึ้นเนี่ยพาย
เนี่ย
อ่ะอ่ะนี่นี่นี่
บ่เห็นหู
เออเออหลวกมือ
แต่ว่าดึกๆมามันก็อากาศเย็นด้วย
มันบอกไป
กินเบิดเปลือกเลย
มื้อเช้านี่หมอกลงแห้งๆแล้วหมอกตก
โอ้ยหมักเดือยคุณกระทะเอาไปแล้วเอามาต้ม เออชู
หยัง
กูคู่บอกมักโต๊ะเดือยมาต้มให้ทุกประชาตลาด
อืม
มันดักมาเลยอยู่ตู้โห
คันมันดับแล้วมันแข็ง
ตอนข้าวพันมันอ่อน
ขายพวกละสิบบาท ยายรุ่นนี่ยังก็เป็นเงินเป็นทองเบิด
เอาเข้ามากินค่ะมีแต่บักจ้อยกินผู้เดียวมันนะ
เมนในไพ่ใหม่มันแล้ว
มันบ่สุกม่วน
มันบ่สุกบ่
ยัง
หัวใหญ่
อืม
นี่เอาไปปิ้นทางจะพายผู้
หัวใหญ่มันแห้งแล้วมันสุก
เอาหัวน้อยนะหมก
ก็ค้างอยู่นี่นั่นแน่ ก็ค้างกันนั่นมันจุด
เออ
เฮ้ยมันยาย
สมัย
เออปิ้นนั่นแหละ
อ่ะ เดี๋ยวลูก อ่ะ
เดี๋ยวหัวหนึ่ง
มันไม่ใช่
นี่ตัวนี้ครับ
มาต้องมาค้างเอา
เจ้าเบาหัวน้อยเดี๋ยวหมก
หัวใหญ่มันนานสุก
เอาดูหัวขาวๆค้าง
อืมมันคือหัวน้อย
ข้าวใส่
มีหัวขาว
เรื่องหัวน้อย
มันหวาน
มันก็หวานเนี่ย
หวาน
เออ
มื้อเช้าหนึ่งลงไปใส่ อ่าลงวัด
เออค้างนั้นก็ เฮ็ดหยังคือชีเสียงอิหยัง
หาบุญเขาบุญคุ้มเขาหาบ่ได้มีหยังดอก
นั่น
บ้านเอาบุญหลายเทื่อ
เฉพาะเขาเก็บเขาเฮือนละห้าสิบโลนะบ่น่ะ
อ่า เมื่อวานนี่แล้ว
หัวสิจังมันหลอกมันเบื่อ
บ่ได้มีหยังนะ
พี่ก่อนมีเนาะเอาไปเบิ่งกันดิ
บ่ได้มีหยัง
โอ้ยเสื้อที่ชามที่สี่ผมเขาจะเอา
เพื่อมันมันใช่
บุญคุ้มเขา
อันนั้นก็บุญตับอีก
บ่ได้มีหยังบ่ได้งานหยังบ่ได้จัดหยัง
อ่าไปเบิ่งเรื่องก่อนเฮ็ดหยังหา
มื้อเช้าเอาลงใส่บาตรแล้วก็จบ
เพราะจังหวัดเทศดังขนาด
บุญบุญกุ้มข้าวแล้วก็มาบุญประจำปีอีกบาทนี่แล้วก็บุญรักบ้านอีก
แต่ญี่ปุ่นเขาไม่มีบุญนอกบ้านนะบางเขา
อืม
แม่นบ่
เขาเขาบ่เคยเห็นเห็นบ่เห็นมาบ่
เขาบ่ได้มีนะ มีแต่แบบยัง
เนาะ
เพิ่นยังไหวฮอใช่บ่สิลงหน้าแล้วไหวฮอแล้วคือจบ
ไหวเจ้าปู่ค่ะ
เออไหวเจ้าปู่ศาลเจ้าปู่แล้วจบ
อืม
เขาบ่ได้มีบุญรักบ้าน
ลำบากเนาะ
อืมเขาสิไหวเจ้าปู่
เราบ่เคยไหว
อืมบ่ลำบาก
จะกินใช่ดอกฮอเขา
เนี่ยผ้าครัวลง
โอ้ย เฮ้ยเข้ามาได้ดอกอยู่ไรดอกดอกนั้นขางครัวดอกป้าย่างตอนนั้นลงไปเนี่ย
อืมตัวผ้าครัวลง
เออปลายางนะบอก
แม่นะฮะนะเองยังบ่เคยเข้า
อืม
มัน
น่าไอ้เครื่องรถไอ้เครื่องเบ้านะ
โอ้แต่ว่าดอนเจ้าปู่เจ้าปู่ปีแรกก็เห็นไหมดังมากแน่ เบอร์เคยเห็นอยู่เถอะเขาสิไหวหมูไหวหยัง
ทำหมูทำไก่กินเลี้ยงดอก
คันนั้นคนในหมู่บ้านเฮ็ดพิษ เฮ็ดพิษกฎคือต้องไปไหว้เจ้าปู่
แต่ทีเดียวเห็นอยู่เด้กกย่างใหญ่เป็นหมู่หางฝ่ายกุด
แบบว่า คนท้องบ่มีพ่ออย่างเงี้ย ก็ต้องได้เสียหมูตัวหนึ่ง ไปไหว้เจ้าปู่
ไปแล้วขันหมูขันหมูกินงัว เนาะจะเก่าเจียงงัวแล้ว
เออ ตัวอยู่ใต้นะของที่ใช่ว่างเนาะกกย่างใหญ่ตอนนั้นนะ บนหน้าเขาอีติม
ติปีนี้น้ำบ่แห้งน้ำยังเต็มห้วยอยู่
เนาะเขาตัดได้บ่
ปีแล้วเดือนหนึ่งเดือนสองแห้งไปเนาะ
แห้ง
เขาไปหาสอนนะเบิ่แล้ว
ปีนี้น้ำยังอุ้มลุง
เดี๋ยวน้ำยังเต็มพอเขาตัดไว้
เนาะ ผลมันมาเลยเลย
เขาตัดไว้
ปีนี้บ่บก
จะเว้นมงว่าสุดท้ายแห้งๆผล
รถจีเที่ยวลงไปทั้งลมเที่ยวบ่ได้น้ำยังเต็ม
เที่ยวบ่ได้ปีนี้
จุดเข้าไปบ้านแล้วนะเนาะมาติ้วเนาะ
หนาวแห้งปานนั้นติบนฮะ อย่าบอกนะเปิดแอร์ล่ะ
บ่ได้เปิด
นอน
เขานอนน้ำเราสองสามคืน
นอนบ่ได้เปิดอ่าพัดลมมาหลาย
หลายมื้อนะบ่ได้เปิดหลายมื้อ
อาทิตย์แล้วพี่น้องเนาะ
เขาไปนอน
แต่มื้อนี้ว่าบ่ลมแต่ว่าก็เย็นอยู่
นอนนมหำ มูตุให้พยันเนาะ
ก็หนาวธรรมดาบ่ได้ถึงกับว่าหนาว
เย็นจังคือ
แต่เก่าน่ะเย็นเย็นอาบน้ำก็สิบ่ได้ซ้ำกับอาบน้ำแข็งอะโลด
มันเย็น
เดือนแจ้งและพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว
เทศบาท
นึกว่าพากันมากินหยังพากันมาหมกมัน สรุปแล้วมื้ออื่นสิพากันไปช่วยงาน
มันก็หวานนั่นแหละ
แล้วก็ไปแพร่บุญเขาเจ้า
อืมหวาน
งานแจกข้าวคุณยายไปนอนอยู่พุ่น
จักเราอยู่กับใครก็ไม่ไม่ไม่เท่านะ
น้อย
ไม่เท่าพร
อืม
น้อย
เดี๋ยวเชิญก็มานอนละผัว
โทรโทร
ไม่เท่าในไม่เท่าโบเด้
มีเขาโหแล้วอยากร้านมันก็ออกมา
อย่างร้านเราบ่ได้ค่อยไปใช้อะเราบ่ได้ออกมา
มีแต่อีน้อยมันมา
มันจะน้อยก็พอ
น้อยก็พอ
อยากร้านจะไปใช้
ลูกใครเนี่ย
บง
โห
เยี่ยมมาก
ไม่ใช่
ผู้ใดจะขี่รถออกไปเมื่อกี้ติดใต้โคม
จะห้าดาวทอง
เขาขี่รถ
ขอยก็เดี๋ยวเขามาลักรถ
เบิกเข้ามาทอง
ยากว่าขี่รถปืดออกมาเอาผู้ใดพัดใต้โคมออกไป พัดยายบุญอยู่เฮือนผู้เดียว
ชอบมันก็หลัดมาจะทง ดีละตรง มาแวเขานะให้มาแต่ แว น้ำหมอก
ใครไม่คนหัวเขียนชัก
ดอกมะม่วงอยู่อื่นน่ะเป็นดอกกนโพนบ้านเฮามันยังบ่เป็นดอก
ทางร้านมาดูเขาเลาะ ใช่
คันเป็นหัวปีนั่นได้กินมะม่วงนะมันเป็นละอะไรพี่อากินเบิดเนาะ
เพีย
ให้ขี้ให้เขา
ปีนี้
ไม่ขี้ให้กินพี่อากิน
ปีนี้นะมะขามกระดกดกแต่ละปีบ่ดกปีนี้ดกต้นนี้จะกระดก
เพราะมาคามหวานเฮือนเอกกระดก
มะขามหวานอยู่บ้านคุณยายดกโกนโพนอยู่
เงื่อไม่เท่า
ปีแล้วไม่ขี้ให้บ่ได้หลายมันไม่เนาะ
มาชุกเอาขึ้นมาหนึ่งเขาได้บาน
มะกะทันกระดกปีนี้ปีแล้วมะทันกระดกแต่รอเบิ่งมะม่วง
ให้แล้วทันค่ะ
ปีที่แล้วมะม่วงน่ะบ่ค่อยดกเนาะ
เขาบ่ดาวแล้วกันบ่บอก
เป็นธรรมดา ปีนี้คิดว่ามะม่วงกันน่าสิดกอยู่ฝนตกดี
นี่อย่าง
มาครับ ปิดนะเองเอาพ่อบอกให้เอาเขายังบอกเอาว่าเขาไม่ตัดไปคอเอาหน่อยเดียว
อืมอย่างนี้เยอะน้อยเยอะนี่ น้อย อันนี้ขยะขยะขยะขึ้น ใช่ไหม
วะตุน อันนี้
นั่นแหละพี่น้องจ๋ามาเนี่ยก็จะขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกกำลังใจ ไปแล้วท่านผู้ชม
ใหม่จนเบิด
จ้
สวัสดีพี่น้อง
สบายดี
าสบายดี
มกมันมกีนะแม่
สบายด กินน้ำขามแบบหมงน้ำขาม
ข้ามมันสุกตะเก้ามันสุกยาม
อีชกแตก
ยามนี่แม่นบ่
ยัง จะในทุกได้ยามกู
แต่ละอันน่ะ
เดือนหนึ่งเดือนสองบ่
อืม อืมเหรอ คำฮะ